JK โนขอนำเสนอให้ชมกับที่ดินสวนมะม่วงนะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนทุกท่านพื้นที่กว้างราคาไม่แพงนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินพร้อมสวนมะม่วงขนาด สี่ไร่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวาค่ะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ มีมะม่วงประมาณร้อยกว่าต้นค่ะทุกท่านเป็นพันธุ์เขียวใหญ่ โชคอนันต์ เขียวเสวย ให้ผลผลิตแล้วนะคะ สร้างรายได้ให้เจ้าของสวนได้แล้วค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ติดทางสาธารณประโยชน์เป็นถนนคอนกรีตในชุมชนค่ะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนไว้พักผ่อนยามเกษียณอยู่กับธรรมชาตินะคะ มีพื้นที่กว้างๆเลยค่ะ ให้เราทำประโยชน์ใช้สอยนะคะ ไม่เหงาค่ะทุกท่าน เดินทางสะดวกใกล้แหล่งสาธารณูปโภคใกล้โรงพยาบาลสันทราย อยู่ใกล้หมอแม่โจ้ด้วยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ที่ดินโฉนดนะคะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ แบ่งจ่ายได้ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต น้ำไฟเข้าถึง ห่างจาก สี่เลน สองจุดสี่ กิโลเมตร สนใจนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทรคุยตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ